สวัสดีครับ ตอนนี้รับชมรายการ GT Night Channel กับเกม Fate Grand Order นะครับ โอ้โห จบกันไป 3 EP กับตอนแรก เอ้ย บทแรก น่าจะเรียกบทแรกนะ ไม่รู้เรียกอะไรดี น่าจะเรียกว่าบทที่ 1 ไปแล้วกัน ตอนนี้ก็จบไปแล้วไอ้เมือง ชื่อเมือง ฟูยุคิ แล้วก็นี่ไป บทต่อไป Hunter Hunter Year War for the Evil Dragon นักอะไร นักล่าแห่งปี สงครามหรือมังกรปีศาจ โอเคไป ไม่รู้อ่านถูกไหม อ่านมั่วๆไป โอเคในเรื่องอะไรข้ามก่อนนะครับ ใครก็ไม่รู้ครับ ถือธง ดูหูยิงแล้วก็น่าจะสวยดีครับ พาม โอเคครับ ไป โอเค ทำไมที่ไม่ได้ยินเสียงอันเหรอ เพราะผมปิดเสียงเกมครับ แม่งเสียงดังเกินไป โอ้ ว้าว เดี๋ยวแป๊บนึง รับของก่อน รับของก่อน รับของ โลก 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 โอเค อันนี้น่าจะอ่านคร่าวๆนะ ไอจุดเนี่ย จุดเชื่อมอะไรได้ ไอเนี่ย ไอเฟิร์ส เนี่ย เฟิร์ส จุดแปรปรวนนะ อ่านไม่ออก แต่รู้ว่าจุดแปรปรวน จุดแปรปรวน ไป เรื่องเล่าของนักล่าสารวัตร นักล่าศตวรรษ <laughs> ชื่อตอนแรก Master Skin เอ้ย skill skin เฮียอะไร skill อ่านก็ผิดแล้ว โอเค ทหารกีกี้ โอเค กางร่มไปก่อนแล้วกัน เอาใบนี้ไปแล้ว เท่ดีฟ้า ฟ้าแดงฟ้า มันดูเจี๊ยว ดูจ้าบ โอ้ย เจี๊ยวอะไรจ้าบ เพื่อความเท่ไง เอาไป โอ้ กลัวแรงไม่พอ ตุ่มมีตัวแตก โอเครับ damage ไปน้องมาชู โอเคน้องมาชูครับตอนนี้ใส่สีฟ้าครับคิดไว้ครับต้องคิดเกมไว้ครับเล่นเกมช้ามานะครับเกมไว้ครับ ไหนเปิดเสียงหน่อยไม่มีเสียง รู้สึกไม่ค่อยได้อรรถรสเท่าไหร่ สันติไม่ใช่ทางออกหรอกครับสันติคือ การที่ว่าแบบชักปืนยิงกันเนี้ย ใช้ปืนแบบยิงปิ้ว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  นี่เขาเรียกว่าสันติ โอเค ไปไหนก็ไม่รู้ ตอนที่สองอะ ตอนที่สอง อะไรไอ้ทหารฝรั่งเศส ใครกันนะทหารฝรั่งเศส โซเยอร์ฝรั่งเศส ตอนที่สองทหารฝรั่งเศสป่ะนี่คือทหารฝรั่งเศส อ๋อกระดูก เพิ่งรู้วะเนี่ย โอเค ไป
遠慮は楽しみです。
เอาแบบนี้บ้างวะดู
狙い撃ちです。
โอ้โห
フリー。
โอ้โหชุดสวยชุดสวย เยี่ยมตกใจป่ะ
了解です。
遠慮はしませんとも。
อืม
フリー。
ปืนฉีดน้ำกับดาบ ทาวอ ยิงครับจังหวะนี้วิ่งครับเกมไว้ครับ
いいだろう。よし、いいだろう。
ออกไปครับจังหวะนี้กลัวไม่ตายครับซ้ำเลยครับ
どいてよ。もらったぞ。
了解。はい。
อ๋อครับน้องหมาโชว์ครับ
まだ。
นี่
や
ไม่
倒れて。
อะไรไม่ได้มึง เพิ่ม damage ครับฝั่งเขาครับกระดูกที่เป็นธนูครับเพิ่ม damage ครับจังหวะนี้
よし、
ロックオン。
攻め時だな。カス爆や。
狙い撃ちです。
โอ้เหลือครับ
爆や。
たまにはこういう催しもいいものですね。
ยังตัวเหลือครับโอ้โห เหลือตอนนี้ครับเลเวล10แล้วครับ ทำไมถามว่าเลเวลหายไปไหนอ๋อสมัคร ID ใหม่ รีเครื่อง นิดหน่อย โทรศัพท์แม่งกาก รีเครื่อง โอเค เห็นไหมตัวละครอะไร หายหมดเลย มีตัวอื่นไหม ตัวนี้มันเน้นสีเขียวกันแล้วพวกนี้ แปลกกันนะเน้นสีเขียว แอตซินเน้นขี้หรือไงเนี่ยเพิ่งรู้วะเนี่ย แอตซินเอส ดูดิว่าจะใช้เวลากี่ part นะ
あら、戦いね。嫌だわ。はい、
เอาไปสตรีมตีไปเลยวิวหนึ่งเตะไป
やあ。
อืมครับ อืม อืม
誘惑はお嫌いかしら。
อืม
なるほど。いや、
โอ้โหเสียงร้อง
そうそう。
โอ้ค้างเลยครับ เพิ่มเกณฑ์อ๋อเพิ่มเกณฑ์ดาว
ステータスアップ。頑張ります。任せて。はいはい。いいですよ。行きます。優しくしてあげます。
โอ้โห นี่888
見事な采配です、先輩。
ผมก็คือผมเหมือนเดิม โอเคไปต่อ โอเคครับตอนที่3แล้วครับ ชื่อตอนว่าอะไรครับ มันอ่านว่าโจ จิน มันอ่านว่าจินหรือโจวะ อ่านยากกันแล้วบางทีชื่อ Show of Us ตอนที่3นะ Show of Us ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะ วันนี้ครับรีบเล่นครับไปให้ไวให้ที่สุดครับ ตัวอะไรร้องอะ
了解、行きます。
承知。
โอเคครับ ตัวอะไรนะ <laughs> เอ้ยถ้า น่ารัก ไม่ลืมเพิ่มอ่ะลืมเพิ่มพลังป้องกัน
ステータスアップ。頑張ります。
はい、
はい。
承知。
โอ้ ส่วนอันนี้มันโอ้เจ็บ
せ中を
承知。
了解です。
請け負った。
แดงครับโอ้โห
やあ。
มันก้อนป่ามันเป้าโอ้โห22,000ชื่ออะไรนะเนี่ยชื่อตัวละครชื่อแฟนทอมอ๋อ
どこだ。
นี่ท่าอะไรนะ
まどろむ君へ私は
ฮะ มึงสรรหารถเกาะตัวเองนะ
はい、承知。
ชื่ออะไรนะ
選んだ。どこだ。
อืม
信仰なき者に生きる世界なし。
ควายแห่งนรกโลกันวะ เกี่ยง โอเคครับติดเล่นไม่ได้ครับรีบไปดีกว่าเกมไวครับ โอเคครับยังอยู่บทครับ เอ้ยตอนที่3ครับเรียกว่าบทอีกตอน3อยากจะแบบตอบนั่งตอบตีตัวนะ แต่ทำไม่ได้ แต่ทำไม่ได้จุดแปลกปลดที่1ตอนนี้ยังพังยิ่งยึง สลายตุงเปะ
我が顔を見る者は恐怖を知ること。はい。私と歌おうもう一度。
โอ้โหกระดูกเสียบแม่งอย่างไป
ステータスアップ。頑張ります。
背中を押せ。請け負った。
はい。了解です。
選んだな。どこだ。どこだ。
ตาแดงพิฆาต
はい。
背中を押せ。どこだ。
คันจมูก
まどろむ君へ私は歌う。はい。
背中を押せ。どこだ。
โอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว
シールドエフェクト発揮します。
ให้กรอบก่อน
行きます。
背中を押せ。
ふっ。
どこだ。
งานเทส
共に。はい。
งานเทสอะไรนะ ไป เทปถ้ามันตายของ แฟนทอม
歌え歌え我が天使。
เสียงเพลงแห่ง
クリスティーヌ、クリスティーヌ。
คริสติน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 วะ
見事な采配です、
เสียงเพลงแห่ง
先輩。
เสียงเพลงแห่ง นางฟ้าคริสเตียนคริสเตียน ใช่ไหมประมาณนี้แหละ หน้าแดงหน้าแดงครับ ออกแบต โอเคเก็บพีไปรัวๆจังหวะนี้ เฮ้ยอ่านชื่อตอนก่อนลืม โอ้ยยาวชิบหายอ่านไม่ออกไปละเล่นดีว่ะ <laughs> เล่นดีว่ะ หยิบดาบไปดีว่ะ ดาบเอาว่ามีใครบ้างนะ มีตัวนี้ให้เล่นอยู่ดาบไป คงจะเป็นเรื่องดีๆเหรอชื่อตอนที่4
水上ポリス参上です。シールドエフェクト発揮します。
このおいおい、
了解です。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
畳みかけ。
จา
それ。
จาสันเด้อ
いける。
จาสันเด้อขนาดว่าจาใช่ไหมจอจาสลาแล้วก็สัน จาสั้น
このおいおい、いけ。
遠慮はしませんとも。
เอา
なんで
ไอสัตว์โยน
えい、と
วัวดอกอะไรนะ
いけ。なんで
เฮงสวยเฮงสวยชิบหาย
勝利は目前だな。
หิวให้ตัวเองดิใครไม่โง่
ロック、遠慮はし、ロックオン。
ใครจะหิวให้คนอื่นหิวให้ตัวเองดิ
フリーズ。狙い撃ちです。X
ตาม
シュート。楽しみです。
この私に命令か。
えい、と。
いけ。
なんで無様に倒れるがいい。
โคตรตลกไอ้เหี้ยมันจับโยนอ่ะเหี้ยเอาหาหรือเปล่านะ
この私に命令か。
はい。ロックオン。
畳みかけろ。
それ。ふっ。クリーン。
นี่มันเอาหาแน่เลยอะ
ホールドアップ。ビッグウェーブ。ロックオン。遠慮はしませんとも。
เอาไป ultimate skill
スイミングの時間です。
เอ็กคาลิเบอร์
水面に光るは勝利の剣。エクスカリバービビア
ใช่เปล่า เอ็กคาลิเบอร์วีวีอาร์ตอะไร นี่ตายหาแล้ว
ン。狙い撃ちです。えいほう。エクス
เร็วชิบหาย
開いた。
ฮัตตา
この私に命令か。畳みかけろ。
楽しみです。それ。
ยิง
いける。
ยิง
えいほう。
貴様たちもよくやった。
จีสันน่าจะอ่านจาสันนะ
もちろん一番活躍したのは私だがな。
จาสันจาสันจาสัน อ่านชื่อตัวละครไม่งานโคตรยากเลย โอเคตอนนี้ก็รีบด่วนๆละรีบเล่นเรื่องไปด่วนๆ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 โอเคนะครับ หยิบธนูเอ้ยหยิบตัวนี้ไปดีกว่า มันชนะคนละสามไงเลยหยิบไปดีกว่า บ้านเมืองเละตุ้มเป้เลยเห็นไหมอีมาโชไปทำอะไรบ้านเขาพังมาแล้ว สงสัยน่าว่าได้เค็มตอนที่4ก่อนนะวะ โอเค
行くぜ。がっかりさせんなよ。
選んだな。
仕込みは上々。
背中を押す。
ดูที่
どこだ。
すり抜けるぜ。
どこだ。
มังกรเริ่มมาแล้ว
ステータスアップ。
ไม่เลยนะสถานะอะไรนะ
頑張ります。
ดาบห้อย
はい。
สถานะดาบ
了解了。
行きます。
仕込みは上々ってね。
やーまだ。
寝てな。
อู้ยแรงนะแรงนะดีมีก่ออยู่
仕込み了解了解。
選んだな。
そらよっと。すり抜けるぜ。
โรบิน
どこだ。
ฮูดอ๋อตัวละครที่เราเล่นโรบินฮูด
選んだ。
了解了解。
請け負っどこだ。
นี่แน่ปลาแรง
寝てな。
どこだ。
ไม่แรงโอ้ ลด damage เฉพาะอะไรวะ
立ちへの布石なんざ裏娘を口説くようなもんですよ。
มีสถานะอะไรวะนะ
あの鐘の音が聞こえる。
สถานะเฮียอะไรสถานะอะไร ลดพลังโจมตีสถานะ poison พิษอ๋อ poison พิษ แล้วก็ลด อ๋อลดไอ้โนอะไรนะ มันเขียนว่าเดทนี่ตายแน่นอนนะลดสถานะตาย คืออะไรวะลดสถานะตาย
はいよ。
มันก็ตายอยู่แล้วไม่ใช่
選ん
そらよっと。
どこだ。
อืม เฮ้ย
戦闘終了。
คือเดี๋ยวติดสถานะเดทดิ
なんとかなりましたね。
โหแล้วนี่ผมนี่ยืนงงเลย ติดสถานะเดท เดทแปลว่าตายหาใช่ แต่19แล้ว โอเค เอาเข็มนี้ก่อนแล้วกันในเรื่อง โอ้ยยาวเหยียดเลย เอาตอนนี้ก่อนตอนนี้ก็ได้เฮ้ยบัตรอะไรนะ
先輩は入学式というものを体験、小さなことからコツコツと。
ตัวอะไร มีตัวอะไรเล่นนะ ตัวอะไรไม่รู้ตัว ตู้ไหนเดีย ชื่ออะไรอะ เนียโล ไอ้นี่อะไรนะคู คู่ คู่ลินเลย อ่านยากนะบางที อ๋อตู้ไหนอะ อ๋อตู้นี้แล้วกัน คู่ลิน โอ้ยทำไมมึง
ฟาดู
โอเคครับก็เดี๋ยวไปหาพิษมาเนี่ยเห็นไหมจนว่าครบ30 เม็ดมาแม่งโคตรทรมานอยากเปิดตู้นี้ดูอะ เอาไป let's go dude โอเคนี่มาดูนี่5ดาว ไอตัวนั้นก็ไปดูมาสักพักอยู่ว่าตัวอะไร อ๋อ ตัวแรกฮีโร่ โอ้มีฮีโร่สเวน ไม่รู้จะเอาตัวอะไรดีแต่ว่าเยอะแยะไปหมดเลย ไม่รู้ ดูตัวดิ อ๋อนี่ตัวในเรื่อง คาร์ดอะไรนะ โจนออาร์รูเลอร์ รูเลอร์ เอาตัวอะไรดีนะ ไม่สามารถดูได้ก็ดูได้ เป็นเป้าหมายเดียวโจมตีเดียว อยากได้อะ โอเคก็จบคลิปเป็นเข้านี้ก่อนแล้วกันนะ รู้สึกแบบพลังแห่งเกลือมิตรภาพแห่งเกลือมันเข็มโคตรๆนะ ก็วันนี้ขอจบไปแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยครับ EP หน้าก็จะมาต่อกับ นักล่า นักล่าข้ามนักล่าแห่งปีนะนักล่าข้ามปีสงครามนะ โอเคค่อยเจอกัน บ๊ายบาย